สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ จะพาพี่น้องนะครับมาวิเคราะห์แนวโน้มนะครับ มันสำปะหลังนะครับว่าปีหน้านะครับ ปี 69 นี่ราคามันจะเป็นจังไดนะครับผม เป็นตะปลูกต่อบอหรือนะครับ หรือหันไปปลูกแนวอื่นนะครับผม ราคามันนะครับราคามันนะครับถ้าส่วนใหญ่ส่วนมากนี่ราคาบ่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับราคาบ่นิ่ง คือปีที่ผ่านมานี่นะครับปีที่ผ่านมานี่ราคา ตามร้านทั่วไปซื้ออยู่3 บาทนะฮะ3 บาท แต่ว่านะ โรงงานเขาซื้ออยู่ประมาณ3 ถึง 4 บาทคือกันนะครับ3 บาทไปปลายถึง4 บาทนะฮะบางหม่อง เกิน4 บาทนะครับทะลุกับ 5 บาทต่อกิโลกรัม คือปีที่แล้วที่ผ่านมาคือปีนี้นะครับ ช่วงต้นปีกะ ราคายังยืนอยู่2 บาท แล้วก็ถอยลงมาอยู่เหลือบาท เหลือ90 ตังค์เป็นบางหม่อง แนวโน้มนะครับแนวโน้ม ของปี69นะฮะของปี69คาดการไว้ว่านะฮะคาดการไว้ ราคาเนี่ยราคามันสำปะหลังเนี่ย ถ้าแม่นเริ่มต้นฤดูกาลจริงๆนะครับบ่ต่ำกว่า2 บาทแน่นอนนะครับบ่ต่ำกว่า2 บาทแน่นอนแต่นะครับ ถ้าจะให้มันปรับขึ้นหรือว่ามันเนี่ย ที่ราคาสูงเนี่ย ก็ ต้องมีกา มองระบายมองขาย ว่าง่ายๆว่า ถ้าทางภาครัฐนะครับเพิ่นเตรียมการนะครับ หาออเดอร์หาหม่องขายไว้ มันปี69แนวโน้มนะฮะราคามันเนี่ย ก็จะดี นะครับ ฟังนะครับแต่ต้องภาครัฐเพิ่นต้องหา หม่องขายไว้ นะครับการส่งออกบ่ให้มีปัญหาถ้าเตรียมการได้ลักษณะนี้คือบ่มีปัญหา นะครับผมเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆแต่ถ้าภาครัฐนะครับหรือนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพิ่นบ่ดำเนินการเพิ่นมาหาหม่องขายไว้นะฮะ ถ้ามาหาหม่องขายในช่วงที่ผลผลิตเขาออกเนี่ย นะแนวโน้ม มันก็คือลงตามกลไกตลาดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องถ้ามัน ออกมาหลายมันล้นตลาด มันล้นตลาด ราคามันลงแน่นอน มันหาหม่องระบายบ่ได้ สิมาหาในช่วงจ่อๆคือทางภาครัฐที่เพิ่นเฮ็ดคือต้นปีที่ผ่านมาน่ะเห็นบ่พี่น้องเรียบร้อยราคามันลงมายืนอยู่1 บาท นะฮะ เป็นจังได คือพี่น้องเห็นทุกคนนั่นแหละ กลุ่มไร่มันกลุ่มสวนมันที่เขามาเบิงเนี่ยนะครับผม ไปหาไว้ดีใจเฮ่ นะฮะ จีนนะฮะ สั่งซื้อแล้ว บัตรเอาไปขายซะแท้งดการนำเข้าก่อนเห็นว่าไปซื้อจากประเทศอื่นที่ได้ราคาที่ถูกกว่านี่เห็นบ่พี่น้อง ของยังบ่ทันได้ส่ง นะครับของยังบ่ทันได้ส่งแล้วก็เฮาก็ มาฉลองกันล่ะเห็นบ่เพิ่นว่าติดต่อได้ติดต่อขายได้นะครับ คำว่าติดต่อขายได้คือปีที่แล้วนะครับติดต่อไว้เป็นของปีหน้า เป็นวงเงินบ่น้อยกว่า 5,000 ล้านเพิ่นว่านะครับตอนที่ผมนำเสนอแต่ตอนแรกๆนะครับ เป็นของปีหน้า แต่ว่าถ้าปีนี้นะครับถ้าเพิ่นเตรียมการไว้มีหม่องลงหม่องขายดีๆนะครับราคามันก็ น่าจะสูงขึ้นนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดที่ คิดว่าจะปลูกหลายๆแนวนะครับกับปลูกหลายๆอย่างเอานะครับหลายๆอย่างปลูกอ้อยแน่ปลูกมันแน่นะครับ ปลูกพืชตัวอื่นหมุนเวียนไปนำนะครับอย่าเฮ็ดคือปีนี้ ราคามัน3 บาท 4 บาทผู้ใดสิบ่อยากปลูกเนาะนะครับตกมาปีนี้ขาดทุนระเนระนาด ย้อนหยัง นะครับ มันล้นตลาดเพิ่นว่า แล้วก็บ่มีมาตรการอิหยังเข้ามาซอยเหลือจากทางภาครัฐเลยครับพี่น้องนะ ถ้ามีผมก็จะมาเว้าสู่ฟังนี่บ่มีเลยเว้าคลิปใดก็บ่มีเพราะว่าไปเบิ่งแล้ว เพิ่นสิมีมาตรการหยังออกมาซอยเหลือเกษตรกรก็บ่เห็นมีนะครับก็บ่เห็นมีถ้ามีผมก็เว้านะฮะ อันนี้บ่มีผมก็ว่าบ่มีนะครับ แนวโน้มนะครับแนวโน้ม ราคามันปี69คิดว่านะครับพี่น้องท่านใดคิดว่าถ้าขายได้ในราคาบ่ต่ำกว่า2 บาทเนี่ยก็ปลูกคือเก่านะครับ ถ้าผู้ใดคิดว่า ถ้าราคาแนวโน้ม อยู่2 บาทเนี่ยถ้าบ่มีผลกำไร ก็บ่ต้องปลูกงั้นไปปลูกแนวอื่นซะ นะครับผมอันนี้ก็คือแนวโน้มที่ การวิเคราะห์ของผมเนาะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แบบส่วนตัวนะครับผมก็ถ้ามัน เว้าหยังไปถ้ามันผิดพลาดหยังก็ขออภัยนะครับพี่น้องเฮาไว้ณที่นี้ก่อนนะครับผมแต่ว่าแนวโน้มนะครับราคามันเนี่ยบ่ต่ำกว่า2 บาท นะครับอันนี้ แนวโน้มราคามันนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ แต่ว่าบ่ผิดพลาดดอกนะฮะ คือต้นปีนั่นแหละนะฮะราคามันออกมากับบ่ต่ำกว่า2 บาทนะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะดีขึ้นไปได้หลายได้หน่อยส่ำใดนะครับมันก็ขึ้นอยู่การส่งออกการระบายมันการส่งออก ของเฮาบ่มีปัญหาเนี่ย นะครับหรือมันเนี่ย มันบ่หลายแฮง มันบ่ล้นตลาด เพิ่นบ่ไปรับจากทางนอกเข้ามานะฮะ เสริม มันก็เลย มันอาจจะเฮ็ดให้ราคามันเฮาสูงขึ้นนะครับ โตที่จะเฮ็ดให้ราคามันเฮาต่ำ พี่น้องฮู้อยู่แล้วนะครับ ฮู้แบบใด การนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน นั่นแหละครับ โตปัญหาใหญ่ที่เฮ็ดให้ราคามันเฮาตกต่ำ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องบางท่านเพิ่นฮู้นะครับ บางท่านเพิ่นไปรับจ้างแก่เข้ามาพร้อมนะครับ เฒ่าแก่เพิ่นให้ไปแก่เข้ามา เพิ่นก็ไปแก่เข้ามานะครับ เพิ่นก็ฮู้ เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกอยู่ว่า การนำเข้ามันสำปะหลังไทยเนี่ย มันบ่แม่นมันไปบ้านเฮา แต่ว่าเป็นมันประเทศเพื่อนบ้าน ที่นายทุนไทยไปเปิดร้านรับซื้อแล้วก็ขนเข้ามาแบบถูกกฎหมาย ไปซื้อทางพุ้นได้ราคาที่ถูก แล้วก็เอามาขายในบ้านเฮานะครับ เอามาทำกำไร เอามาเสริม มันก็เลยเฮ็ดให้มันเนี่ยหลายล้นตลาด แต่ทั้งๆที่ในบ้านเฮาเนี่ย ถ้าบ่นำเข้า ถ้าบ่นำจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา ก็บ่มีปัญหาเด้พี่น้องนะครับ เพียงพอในการจำหน่ายในการส่งออกอยู่แล้วนะครับ ก็บ่เฮ็ดให้มีปัญหาเกี่ยวกับราคามันตกต่ำ กับพ่อค้าบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ไปนำเข้ามาเลยเฮ็ดให้ราคามันเฮาตกต่ำ บาดจะมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ห้ามนำเข้า เพิ่นว่า ทางภาครัฐต้องมีมาตรการซ่อยเหลือก่อนเลย ในช่วงฤดูกาลที่นะครับ ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตคือมันสำปะหลังเนี่ย ห้ามนำเข้ามาเลยนะครับ สั่งเด็ดขาดปิดตะเข็บชายแดนเลย ปิด ห้ามนำมันสำปะหลัง หัวมันสดเข้ามาจากทางเมือง จากทางประเทศเพื่อนบ้าน แค่นี้ก็คือจบแล้ว บ่แม่นว่ามีข่าวแล้วจั่งเอา จั่งให้มาออกข่าว เฮ็ดได้มื้อสองมื้อ เอาอีกแล้ว เฮ็ดได้มื้อสองมื้อ เอาอีกแล้ว ถ้าแม่นทางภาครัฐบ่ปล่อยให้เข้ามาก็เข้ามาบ่ได้ รถคันบักใหญ่เลยนะครับผม ถ้าคิดว่าจะเฮ็ดแบบจริงจังนะครับผม นั่นแหละครับ แต่ว่าแนวโน้มนะครับ ปี 69 นะครับ ราคามันก็จะดีอยู่นะครับ บ่ต่ำกว่า 2 บาท ถ้าผู้ใดรับราคานี้ได้ก็ปลูกต่อครับพี่น้องนะครับ ปลูกต่อ ปลูกไว้ บางคนก็ว่าไปปลูกอ้อย ลงทุนก็สูง แม่นครับ การลงทุนสูง ต้องใช้แรงงานคนหรือต้องใช้เครื่องจักร ทุกอย่างต้องจ้างครับ อ้อยก็ได้ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมีความชำนาญแล้ว โอเค เพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วนะครับ แต่ว่ากลุ่มที่บ่มี เฮ็ด 10 ไร่ 20 ไร่ก็ต้องตัดเองเอาไปขาย ซั่วสิมันก็ลำบากคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็ลำบาก อันนี้แนวโน้มราคามันนะครับ ก็บ่ต่ำกว่า 2 บาทแน่นอนนะครับ บ่ต่ำกว่า 2 บาทแน่นอนนะครับ ผู้ใดปลูกได้ก็ปลูกต่อนะครับ แต่ว่าราคาจะสูงขึ้นไปถึง 3 บาทบ่นั่นก็ยังบ่ทันได้วิเคราะห์ได้ เพราะว่ามันต้องเบิ่งข้อมูลหลายๆ อย่าง แต่ว่าอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ขั้นต้นนะครับ บ่ต่ำกว่า 2 บาทแน่นอนนะครับผม ผู้ใดรับราคานี้ได้ปลูกต่อเลยนะครับ มันสำปะหลังของเฮา ครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่อง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ